วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ทางเพจบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรนะคะ เห็นว่าเมล็ดลิ้นมังกรที่เราได้ทำการเพาะไว้นะคะ เขาก็เริ่มเจริญเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เมล็ดเหล่านี้ก็ใช้เวลาประมาณนะคะ สามเดือนก็ได้ขนาดนี้นะคะ เหล่านี้นะคะก็เป็นลูกไม้ของบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรที่เราผสมขึ้นมานะคะ ซึ่งเราได้ทำการจัดทำคลิปการผสมพันธุ์ลิ้นมังกรไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ หลังจากที่เราผสมนะคะ ผสมพันธุ์นะคะ ติดเมล็ดแล้ว หลังจากที่ผสมพันธุ์ก็ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ สองถึงสาม เดือนก็ติดเมล็ดจนสุกนะคะ แล้วเราก็ นำมาทำการเพาะนะคะ ซึ่งก็ได้ทำคลิปไว้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ สาม เดือนแล้วนะคะ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ ก็พามาดูนะคะ วิวัฒนาการของน้องๆ แล้วก็วันนี้เราคิดว่าเราจะแยกต้นต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปใส่กระถางเล็กๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกไม้เหล่านี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ คำว่าลูกไม้ที่เราได้ยินกันนั้นนะคะ หมายถึงการที่เรานะคะนำลิ้นมังกรสองสายพันธุ์นะคะ ที่มีอยู่แล้ว มาผสมพันธุ์นะคะ ขึ้นเป็นต้นใหม่นะคะ ขึ้นเป็นสายพันธุ์ใหม่ เราเรียก สายพันธุ์นะคะว่าลูกไม้ไปก่อนนะคะ ซึ่งยังไม่ได้มีการตั้งชื่อนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะคะ อ่า ก็ทำความเข้าใจก่อนนะคะ คำว่าลูกไม้นะคะ กระถางแรกนี่นะคะ เป็น รวมมิตรเลยนะคะ ก็มีทั้งพาเทนลูกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นพวกจระเข้ ซึ่งเป็นไม้ที่ไม่ได้มีราคาแพงนะคะ เราก็นำมาไว้ในกระถางนี้นะคะ บางทีก็แมลงผสมให้นะคะ <laughs> บางทีก็มีผึ้งมีผีเสื้อนี้นะคะ เขาบินมา เราเอากระถางที่ติดดอกนะคะ มาไว้ใกล้ๆกันนะคะ เขาก็จะผสมพันธุ์ให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็เอามารวมไว้ในนี้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตอนที่เขาโตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ ก็เป็นมาก้าแล้วก็คอร์โดวานะคะ ผสมกันนะคะ มาก้าก็เป็นไม้ที่ใบมีความยาวอยู่แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างยาวถึงแม้จะไม่ยาวมากนะคะ แต่ว่าตัวคอร์โดวานี่ก็เป็นไม้ใบที่ยาวมากๆ เพราะเราใช้คอร์โดวาโคลนใบยาวนั่นเองนะคะ มาผสมนะคะ ซึ่งมีเชื้อด่างทั้งคู่นะคะ แต่ว่าต้นที่นำมาผสมก็ไม่ได้ด่างนะคะ ตอนแรกๆก็มีต้นเหมือนเขาจะรู้สึกว่ามีต้นด่างปนมานะคะ แต่ว่าพอเขาโตก็ไม่ด่างนะคะ ไม้ก็มาในลักษณะนี้นะคะ เราก็ต้องรอดูฟอร์มต่อไปนะคะ การที่ผสมพันธุ์ลิ้นมังกรก็ไม่ได้ผสมยากนะคะ แต่ว่าผสมออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นดูนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็เพาะเมล็ดไปก็ติดเมล็ดก็มาได้ประมาณแปดเมล็ดนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเพาะขึ้นหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวคอร์โดวาสลับกับมาก้านั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นมาก้าคอร์โดวาใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอร์โดวากับมาก้านะคะ พ่อแม่สลับกันนะคะ ใบก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ เนื่องจากว่ามีใบยาวทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะได้ด่างตอนเด็กแต่ก็ไม่ด่างนะคะ ต้องรอดูตอนโตเนาะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ไม้มาในลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Silver Crown นะคะ เอามาผสมกับ อาร์ฟมาชานะคะ ก็เพาะไปหลายเมล็ดนะคะ แต่ว่ารอดมาแค่สี่เมล็ดนั่นเองนะคะ ก็ต้นนี้นะคะ แม่เขาเป็น Silver Crown นะคะ ส่วนพ่อเขาก็เป็น อาร์ฟมาชานั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็เลยได้ฟอร์มมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อาร์ฟมาชานะคะ อันนี้ก็ป้ายลังเรือนไปหมดแล้วนะคะ อาร์ฟมาชานะคะ ได้ทำการเพาะไปนะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบเมล็ดเลยนะคะ แต่ว่าผลปรากฏว่าไม่งอกแม้แต่เมล็ดเดียวเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เมล็ดของ อาร์ฟมาชานะคะ เมล็ดนี้เป็นเมล็ดที่เราเก็บได้ในโรงเรือนของเรานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนนะคะ เราก็เลยเอามาฝังไว้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ทำสัญลักษณ์ไว้ เอาไม้ปักไว้แล้วว่าเป็นต้นที่เราเอามาฝังไว้นะคะ ไม่ใช่อาร์ฟมาชา สรุปแล้วอาร์ฟมาชาที่เราผสมนะคะ กับซิลเวอร์คราวไม่รอดไม่งอกสักเมล็ดเลยนะคะ นี่ก็เป็นความยากของการผสมไม้นั่นเองนะคะ ผสมเสร็จแล้วติดเมล็ดแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเพาะติดทั้งหมดนะคะ เมื่อเพาะติดแล้วก็ไม่รู้ว่าฟอร์มออกมาจะสวยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็นำมาให้ชมนะคะ เมล็ดของลิ้นมังกรนะคะ หรือลูกไม้ที่เราผสมขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ลูกไม้ที่เราผสมนะคะ เป็นลูกไม้ที่แมลงผสมให้นะคะ ก็นำมาให้เป็นเกร็ดความรู้นะคะสำหรับมือใหม่ใครที่อยากเพาะเมล็ดลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็อยากลองผสมดูเองนะคะ ว่าผสมออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงที่สำคัญนะคะ ผสมแล้วไม้ที่ผสมออกมาที่เราปลูกเราเพาะขึ้นมาจะมีเพียงต้นเดียวในโลกนั่นเองนะคะ เป็นชนิดเดียวในโลกนะคะ ซึ่งก็ มีบางครั้งนะคะที่เมล็ดที่ทำการผสมออกมาจากพ่อเดียวกันแม่เดียวกันนะคะ ต้นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ลักษณะที่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีแค่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่น สังเกตไหมคะว่าอันนี้เรามีคำว่าอาร์ฟมาชานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีทั้งมาชาและอาร์ฟมาชานะคะ ซึ่งมีข้อมูลจากพี่ๆนะคะ ก็คือพี่ใหม่นะคะ ให้ข้อมูลมาว่าอาร์ฟมาชาแล้วก็มาชานะคะ เกิดจากเมล็ดต้นเดียวกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งในตัวของมาชานั้นนะคะ ก็จะไม่มีขอบใบสีแดงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของอาร์ฟมาชานั้นก็จะมีขอบใบสีแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าต้นมาชาแล้วก็อาร์ฟมาชานี้นะคะ ก็จะเป็นฝีมือของประเทศอินโดนีเซียเป็นผู้ผสมขึ้นมานั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวมาชาแท้ๆก็จะมีราคากว่าอาร์ฟมาชานั่นเองนะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่รู้จักลูกไม้แล้วก็ยังไม่เคยเพาะนะคะ ทบทวนความรู้อีกนิดนึงนะคะคำว่าลูกไม้ที่เรียกกันนะคะ ลูกไม้หมายถึงการที่เรานำลิ้นมังกรนะคะสองสายพันธุ์มาผสมเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะ พันธุ์ใหม่นั้นเราจะเรียกว่าลูกไม้นั่นเองนะคะ เผื่อใครงงหรือว่าแอดมินพูดงงก็ขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็งงๆตัวเองเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้จักสายพันธุ์ลิ้นมังกรนะคะ พันธุ์ต่างๆ แล้วก็อยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงลิ้นมังกรก็อย่าลืมกดติดตามเพจบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตร แล้วก็ YouTube บ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนพบกันคลิปต่อไป ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ